สวัสดีครับ ก็อยู่กับ หนึ่งหกแปด VIP นะครับท่านผู้ชม กับหน้าค่าย สามแปดแปด Go นะครับ น่าจะเป็นแบบว่าปิงปองนะครับท่านผู้ชมเป็นเป็นแบบว่าปิงปองนะ ไปที่แดง นะครับ สองจุดห้า เค มาดูว่าจะมาหรือเปล่านะจังหวะนี้นะ ก็คิดไว้ว่าน่าจะมานะครับจังหวะนี้นะ มาไหมครับ ไปอย่างเดียวแค่นั้น มีแปดกับสองกงคนใบ กงมาไว้ที่สามอีกแล้ว แย่จัง อีกไม้ดิ สาม เค ด้วยไม้นี้ ไม้นี้ สาม เค ด้วย ต้องมาแล้วล่ะ จังหวะนี้นี่ต้องมาแล้วล่ะ แปดหกนี่แหละท่านผู้ชม สวยงามนะครับ ไปต่อก็ไปที่น้ำเงินนะครับท่านผู้ชม น้ำเงินหรือแดงเนี่ยอ่ะไปที่แดงแล้วกันนะครับ หนึ่งจุดห้า เค ซะด้วย มาปะ จังหวะนี้มาหรือเปล่า แปดสามครับหวานเจี๊ยบนี่ไงท่านผู้ชมมาจนได้ เบาๆนะครับท่านผู้ชม ไม่มาแยกย้ายนะไม้นี้นะ ขอแค่ไม้เต็งแค่นั้นนะครับ นี่กล่องกับสาม บอดเลยเรา เก้าสามนี่ไงสวยงามอ่ะ แยกย้ายอะไรครับผู้ชมฝากไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ